สบายดีทุกท่านสบายดีข้าพเจ้าธงชัยปีศาจเพชรเมืองลาว <laughs> เข้ามาแล้วเข้ามาคุยกันมื้อนี้ทุกท่านเอาความรู้ดีๆเนาะเอาไปประยุกต์นำใส่ให้เกิดประโยชน์ทางธุรกิจเนาะเอ่อทุกท่านเข้ามาแล้วถ้าผู้ใดที่แบบขยันในการเอาความรู้ที่ข้าพเจ้าให้ไปในเพจนี้ เอาไปประยุกต์ไปนำใส่ทางธุรกิจของท่านเองหรือท่านจะว่าเฮ็ดธุรกิจในเพชรเมืองลาวก็แล้วแต่เนาะหรือท่านบ่เฮ็ดก็แล้วแต่บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเพจของเฮาเปิดสาธารณะให้ทุกคนได้มาเอาความรู้พร้อมกันเนาะเพราะว่าเขามีแบบความรู้ต่างๆหลากหลายทุกท่านโดยเฉพาะในทางด้านการขายทุกๆธุรกิจคือการขายเนาะถ้าเขาปฏิเสธการขายเนี่ยธุรกิจเขาสิไปต่อบ่ได้ ทุกๆอาชีพเนาะการขายเขาต้องปรับทัศนคติในการขายใหม่ให้เข้าใจคำว่าการขายเนาะถ้าเขาเข้าใจการขายเออเขามีทัศนคติที่ถูกต้องกับการขายสิเขาสิค้าขายยังก็ได้เนาะฉะนั้นเขาจึงเอาข้อมูลดังกล่าวนี้มาบอกกันมาคุยกันอยู่ตรงนี้เออจากแบบ แต่ก่อนเขาต้องพบปะกันแม่นบ่ต้องมานั่งคุยกันอธิบายสู่กันฟังเอ่อบันโลกใหม่มันเปลี่ยนมาคือว่าเป็นระบบธุรกิจแบบโลกใหม่ไปเลยเนาะ มันสิกลับขึ้นมาคือเก่ายากทุกท่านฉะนั้นเฮาสิจมปักที่เดิมบ่ได้เมื่อเฮาเฮ็ดธุรกิจเป้าหมายของการประชุมเป้าหมายของการเรียนรู้ก็คือการ เอาความรู้ไปนำใส่เนาะแล้วก็ มาเห็นแบบกิจวัตรกิจกรรมเขาเฮ็ดจังได๋ฉะนั้นในออนไลน์ก็สามารถทำได้คือกัน เนาะในระบบออนไลน์ก็สามารถทำได้คือกันโดยเฉพาะแม่นเฮามีแบบอยู่ในหน้าเพจตรงนี้ทุกๆวันนี้แม่นให้ทุกท่านได้มาพบเจอกันมาทักทายกันเฮามาตอบสนองให้กับผู้บริโภคหรือว่าสมาชิกที่เขาอยากซื้ออยากขายสินะเขาอยากเอาสินค้าไปขายต่อแต่ว่าธุรกิจเนาะคู่มือนี่ให้เข้าใจได้ว่าธุรกิจมันมีหลากหลายเนาะโดยเฉพาะแม่นธุรกิจจากประเทศไทยที่มาเปิดอยู่ลาวหรือบ่ทันเปิดอยู่ลาวอิหยังก็แล้วแต่ว่าก็คือระบบมันเนาะระบบปัจจุบันนี้ที่จริงเนี่ยมันชอแววมาหลายหลายปีแล้วแหละเนาะเออเฉพาะเขาไปอยู่ในวงการเครือข่ายเนี่ยก็สิบสี่ปีแหละสิบสี่ สิเขาสิบห้าปีแหละเนาะมันชอแววมาแตรุนแหละธุรกิจมันต้องเป็นลักษณะแนวนี้มันต้องเกื้อหนุนกันอย่างระบบแผนธุรกิจต่างๆเขาจะออกแบบมาเป็นธุรกิจเครือข่ายแต่ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายก็ ก็สิเฮ็ดบ่เป็น ก็มีเพียงเป็นการเออธุรกิจเครือข่ายสมัครมาปิดรหัสแล้วก็ไล่ล่าผู้คนไล่ล่าผู้คนไล่ล่าผู้คน อันนั้นคือมันบ่ยั่งยืนทุกท่านเด้อได้เงินจากส่วนของไล่ล่าแต่บ่มีการยั่งยืนไล่ล่ามาแล้วปิดรหัสมาแล้วก็เลิกเด้อ่าจะไปส่วนเขามาแล้วปิดรหัสแล้วก็เศร้าบ่เฮ็ดหยังเกิดขึ้น ส่วนมาอีกก็ล้มเลิกอีกส่วนมาแล้วก็เลิกอีกซึ่งมันบ่มั่นคงเนาะฉะนั้นระบบของเฮานี้เมื่อเฮาเฮ็ดเป็นธุรกิจของเฮาเองแล้วข้าพเจ้าจึงต้องเน้นให้มันเกิดการซื้อซ้ำซื้อใช้ซื้อขายเหมือนกับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะทุกท่าน เหมือนกับ เซเว่น อีเลฟเว่น ว่าธุรกิจเหมือน เซเว่น อีเลฟเว่น ต่างๆนั่นเขามีการค้าขายตลอดเนาะเขาขยายสาขาไปทุกๆการขยายสาขาเขาเปิดไปแล้วเขาก็มีรายได้จากการขยายก็จริงแต่ว่าเปิดมาแล้วเซเว่นที่เปิดเนี่ยเขาบ่ได้ปิดเปิดมาแล้วเขาจะขายไปเลย ขายยี่สิบสี่ชั่วโมง ขายตลอดแล้วก็เซเว่นมีหน้าที่หาสินค้าที่ตอบโจทย์กับผู้คนมาขายเนาะให้คนสะดวกจ่ายสะดวกซื้ออันนั้นคือเป้าหมายผู้ที่ซื้อแฟรนไชส์เซเว่นมาเปิดเองขายเองก็ร่ำรวยไปมีเงินมีทองแต่ส่วนระบบเขาก็ซอยกันเอื้อเกื้อหนุนกันฉะนั้นบัตรธุรกิจเครือข่ายนี่เขาออกแบบมาให้หยังธุรกิจเครือข่ายออกแบบก็ให้เฮาขยายธุรกิจไปแหละเฮาสามารถขายเองซื้อเองขายเองแล้วเฮาก็ขยายสาขาแต่ว่าสาขาของเครือข่ายมันดีบ่ว่ามันเป็นสาขาบุคคลเนาะคนที่สมัครมาซื้อขายได้คือว่าเป็นการซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นของเจ้าของบ่แม่นแบบไล่ล่าเนาะไล่ล่าแต่บุคคลไล่ล่ามาเอาหัวคิวแล้วหักข้อทิมเอาหัวคิวหักข้อทิมแล้วก็ปิดตำแหน่งแล้วก็เลิกปิดตำแหน่งแล้วก็เลิกคืออย่างธุรกิจที่ผ่านๆมา อันนั้นคือสิ่งที่พบเจอเนาะคือว่าธุรกิจเขาบ่ได้ผิดใดแต่คนเฮ็ดผิดเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นมันก็เลยล้มเลิกบ่เซาลุบลุบลกล้มแล้วก็เลิกล้มแล้วก็เลิก ตลอดไปมันธุรกิจมันสิก้าวไปได้จำเนาะทุกท่านเริ่มต้นจากการใส่เองก่อนเขาต้องเป็นผู้ใส่ ใส่ให้มันแบบพอใจใส่บ่พอใจก็ต้องหาวิธีให้มันพอใจเนาะเขาต้องเมื่อเฮาสิเฮ็ดธุรกิจทั้งที่เฮาอย่าจมปักอะไรหนึ่งบางคนนี่ เนาะเฮาไปใส่แบบตัวอย่างเฮาใส่แบบอย่างกาแฟมันยังมีหลายอย่างเนาะในบริษัทเฮากาแฟมีตั้งห้าหกแบรนด์ที่มาขายในบริษัทเท่านี้ฉะนั้นเมื่อเฮากินตัวนึงมันบ่โอเคเฮาก็เปลี่ยนตัวใหม่กินแต่ให้กินในบริษัทเดียวดิเนาะเฮากินหากาแฟจนถูกใจ แล้วเฮาก็ตั้งใจขายบ่แม่นเอ้ยสินค้าบ่ดีขายบ่ได้ดอกแล้วก็ทิ่มแล้วก็ตัวอื่นมีบ่เฮ็ดอันนี้คือการเฮ็ดธุรกิจที่ผิดพลาดก็เหมือนเฮาสิเฮ็ดธุรกิจเนาะเฮาสิค้าขายของอยู่เฮือนเฮาเฮาย่างเข้าไปในตลาด ผู้ย่างเข้าไปตลาดเฮาสิซื้อของมาขายฉะนั้นโตได้ที่เฮาซื้อทำบิดเฮาซื้อมาโหลดตัวได้ลูกค้าจะประทับใจตัวได้สิเฮาเว้าได้ให้เฮาซื้อมาขายก่อนถ้าเฮาสิเริ่มขายหลังจากนั้นแล้วเฮาจึงสังเกตเบิ่งลูกค้าเนาะว่าลูกค้าเขาเข้ามาซื้อเนี่ยเขาติดตัวใด เขาพอใจตัวใดแล้วก็ตัวใดเขาบ่มักตัวใดเขาบ่มักมันขายบ่ออกจึงค่อยตัดออกไป เขาจะจะค่อยตัดออกไปแต่ตัวใดเขามักเขาใส่ประจำแต่เขาเห็นผลตลอดเอาตัวนั้นมาขายเป็นประจำนี่คือวัตถุประสงค์ของระบบของเฮาของเฮาบ่แม่นธุรกิจแบบเครือข่ายเหมือนกับประเทศไทยโดยตรงแบบไปบังคับลูกค้าไปบังคับบ่คำว่าบ่บังคับมันก็เหมือนบังคับเพราะว่าจะมีสินค้าสี่ห้าโตแล้วก็ยัดเยียดแบบอย่างก็สินค้าเจ้าอันเดียวฮะกระปุกเดียวกล่องเดียวดีระดับโลกก็สิมันก็เวอร์วังอลังการโพดซึ่งเฮาหันได้ไปฟังเขาเนาะบริษัทเว้าเฮาก็เข้าใจแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่เจ้าจะไปเว้าต่อเนี่ยคนที่เขาจะนั่งฟังเจ้าในแต่ละเฮือนแต่ละหมู่บ้านนะเขาบ่ได้เชื่อเขาเจ้าเด้อเขาว่าเขาว่าไปเซึกไปขาไปขาไปตัว มันเหมือนกับเจ้าไปเว้าอันนึงนี่เวอร์วังอลังการเชื่อว่ากินปึ๊บคือสิฮอได้นี่กินปึ๊บคือสิบินได้นี่นะคำปากคำเบาเจ้าเออกาแฟกองเดียวสู้ว่ากาแฟคือกาแฟกองเดียวไปจักเบาหวานลดไขมันคันเอาพิสูจน์จริงๆตามหลักของวิทยาศาสตร์ตามหลักของกระทรวงสาธารณสุขการโฆษณาเจ้าก็ผิดเลยบ่ถือฉะนั้นเฮาพยายามเฮ็ดให้เป็นแบบระบบเฮ็ดเมืองลาวเฮานี่ ข้าพเจ้าเอาประสบการณ์เนาะบริษัทเราเกิดขึ้นจากประสบการณ์นะท่านเด้อบ่ได้เกิดขึ้นจากความอยากบ่ได้เกิดขึ้นจากพี่บ้าพี่บอข้อแตกแล้วก็อยากเฮ็ดอยากทำแล้วก็บ่แม่นเนาะระบบเฮาเกิดขึ้นมาจากประสบการณ์ข้าพเจ้าฮู้ดีว่าอันใดมันสิตาย อันใดมันสิดับ อันใดมันสิโต และเป็นหยังเวลาข้าพเจ้าเฮ็ดมันคือเติบโตแบบบ่เซาเพราะว่าข้าพเจ้าฮู้วิธีเฮ็ดฮู้วิธีทำบ่แม่นเฮ็ดสักแต่ว่าเฮ็ดสักแต่ว่าอยากสักแต่ว่ารวยรวยรวยว่าซั่นบ่บ่จำเป็นเนาะมันต้องสมเหตุสมผล มันต้องให้คนอยู่นำกันด้วยความฮักความแพงกันจริงๆสำหรับระบบของเฮาออกแบบมาแบบนี้ฉะนั้นธุรกิจเฮาออกแบบจากประสบการณ์สำหรับสินค้าของระบบเฮานี่เฮาไปติดต่อจากบริษัทนำเข้าเนาะติดต่อกับ ซัพพลายเออร์เด้อข้าพเจ้าผลิตสินค้าเองปัจจุบันนี่ก็ประมาณห้า หก เจ็ดตัวเด้อที่เป็นแบรนด์ของเขาเอง แต่ว่ามันมีสินค้าแบรนด์อื่นที่มาร่วมขายอยู่ปัจจุบันนี้มีอยู่เจ็ดร้อยกว่ากว่าอย่าง เป็นหยังคือหลายแท้จักสิขายตัวใด หลายคนว่าข้าพเจ้าเฮ็ดเหมือนตลาดเนาะตลาด ตัวอย่างท่านมีตลาดอยู่บ้านท่านอยู่แล้วเอออันนี้เป็นหนึ่งอีกตลาดเนาะเป็นตลาด PML สองพันยี่สิบ เป็นตลาดในเพชรเมืองลาวว่าซั่นซะท่านเปรียบเหมือนตลาดเนาะแต่ว่าเฮาเอาสินค้าทุกๆอย่างมา ไม่ยังดีไม่ยังขายได้เอามาหมดเลย อันใดที่คนต้องการเอามาหมดนี่คือวัตถุประสงค์ของเพชรเมืองลาวเด้อคนต้องการหยังตั้งแต่เส้นผมหอดเล็บตีนเฮาจะมีให้คนเฮาหมดเลยเนาะอันนี้คือนี่คือบริษัทเฮามีนโยบายแบบนี้เนาะสะดวกแบบนี้แล้วก็มักแบบนี้ แต่เป็นราคาของเฮาจะเป็นต้องซื้อและจะเป็นต้องใช้จะเป็นต้องซื้อหมายความว่าเขาถึงได้ทุกกลุ่มคนราคาบ่แพงราคาเหมือนกับออนไลน์ทั่วๆไปบ่ให้มันเหมือนเหมือนขายตรงประเทศไทยนะเวอร์วังอลังการยาสีฟันหลอดหนึ่ง สอง สามร้อยจังซี่มันก็บ่ไหวติเนาะจะว่าคักอลังการอยู่หรอกแต่เจ้าคักคักคนเดียวเจ้าเนาะ <laughs> แต่เวลาเขาไปบอกกับคนอื่นเนี่ยเขาบ่ได้เห็นความคักนำเฮาได้เพราะเขาบ่อยากจ่ายสอง สามร้อยเขาก็บ่เห็นความคักธุรกิจก็บ่แม่นเฮ็ดปุ๊บสิเฮ็ดได้ปั๊บเติบโตปั๊บมันก็มันยังไกลคนมันก็เลยรังเกียจกันเนาะฉะนั้นเขาต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้เนาะหลักการเฮ็ดธุรกิจข้าพเจ้าก็เฮ็ดอยู่สามข้อหนึ่งเขาต้องเฮ็ดระบบมาเพื่อให้ประโยชน์แก่ผู้คนเขาจะให้ประโยชน์แก่ผู้คนผู้ใดเข้ามาให้เขาได้ประโยชน์ตามแผนธุรกิจแต่ว่าให้มันได้ไวได้ชัดเจนได้เห็นกับทีเลยนี่คือสิ่งที่เขานำเสนอไปทีมงานต้องได้ประโยชน์ข้อที่หนึ่งเนาะข้อที่สองทีมงานที่เขาเข้ามานี่เขามีปัญหาหยังจากอดีต หรือว่าเขามีปัญหาหยังเรื่องการค้าขาย เขามีปัญหาหยังเรื่องการขยายองค์กร เขามีปัญหาอีหยังที่ว่าเขากดหน่วงเขาไว้มีปัญหาหยังที่เฮ็ดให้เขานี่ขยับต่อไปบ่ได้ตูดบ่ได้เติบโตบ่ได้ระบบเฮานี่ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือทีมงานทุกๆท่านนี่แก้ไขปัญหาที่ท่านมีขอให้ท่านอยากอยากจริงๆแล้วก็อยากเฮ็ดพร้อมได้เก่งหรือบ่เก่งมันบ่ยากดอกเขามาซอยกัน แต่ขอแต่ว่าเวลาสอนไปล่ะรับรู้จากการสอนเอาไปประยุกต์ไปนำใช้บ่แม่นสอนไปว่าไปพาเฮ็ดแล้วก็อยากได้อยากดีรวย แต่ว่าบ่อยากขยับนั่งซื่อมาแบบนี้บ่มีเนาะมันมันบ่สมเหตุสมผลเนาะฉะนั้นตัวนี้สำคัญเนาะเฮาออกแบบมาเพื่อซอยเหลือทีมงานให้เติบโต ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือทีมงานให้ยิ่งใหญ่นี่นี่คือเขาต้องแก้ไขปัญหาซอยทีมงานนี่ข้อสองแล้วข้อที่สามนี่เนาะระบบเขาออกแบบมาเพื่อหยังข้อที่สามก็คือ เพื่อนำพาคนบ้านเฮาเนี่ยคนลาวคนนี้นะเนาะที่เขาอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายอยากได้เนาะวิ่งเฮ็ดธุรกิจเครือข่ายจากต่างประเทศมาแล้วเป็นสิบบริษัทก็มี ไปสมัครมาทุกบ่อน ไปต่อบ่ได้ขยายบ่ได้ตูดบ่ได้ขับเคลื่อนบ่ได้หักษาทีมงานบ่ได้บางคนเนี่ยก็ไล่ล่าผู้คนมาในผังนี่เต็มเบิดเลย แต่ว่าสมัครปิดรหัสแล้วก็หายไป ปิดรหัสแล้วก็หายไป ปิดตำแหน่งแล้วก็หายไปบ่มีไผค้าขายบ่มีไผขับเคลื่อนบ่มีไผเดิน สุดท้ายมาไอ้ผู้ส่วนมาก่อนก็เลิกไปนำนี่คือปัญหาของคนลาวไปเฮ็ดธุรกิจ และต่อมาแผนการตลาดที่ไปเฮ็ดนั่นมันยุ่งยากมันบ่มันบ่ support โดยตรงเนาะมันบ่มันบ่เฮ็ดให้แบบแม่นอยู่เขาขายฝันเนาะธุรกิจเครือข่าย ร่ำรวยแบบนั้นร่ำรวยจังซี่เข้ามาแล้วสิรวยมีบ้านมีรถมีเฮือนชีวิตมี passive income อิสระอันนั้นท่านเฮียนหูมาดีท่านเข้าใจว่าเออ passive income คือหยัง active income คือหยังแต่ท่านมีฝันนี่ดี แต่ว่าเวลาเอามาเฮ็ดจริงๆเนี่ยทฤษฎีที่เขาไปเรียนมาจากธุรกิจเครือข่ายที่เขาไปเรียนผ่านๆมานะมันใส่บ่ได้เนาะอย่าลืมว่าหอบสินค้ามาโอ้อยากรวยว่าซั่นดิไปขยายองค์กร แต่ว่าหอบสินค้ามา มานำเสนอขายอันนึงปึ๊บก็ขายบ่ได้ เพราะว่าหยังเพราะว่าเขาตัดสินใจยากในการซื้อย้อนราคามันแม่นอยู่อาหารเสริมเจ้ากล่องหนึ่งสองสามพันบาท มันว่ามันกินกล่องหนึ่งเจ้าสิหายจากพยาธิโรคาได้บ่แม่นกินกล่องหนึ่งแล้วก็สิอลังการแบบแข็งแรงเลยมันบ่แม่นเขาก็ให้กินเป็นสูตรจักเดือน ตามหลักของร่างกายเนี่ยสุขภาพนี่มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามเดือนขึ้น ในการกินลงไปแล้วมันคอยปรับสภาพร่างกาย แต่เฮาสิกินสามเดือนนั่นมันสิบ่เสียเงิน สองสามหมื่น บาทบ่ยังบ่ทันฮู้ว่าสิดีหรือบ่ดีเขาเลยบ่กล้าใช้เนาะอันนี้หลักการง่ายๆเออดีท็อกเหมือนกันดีท็อกในบริษัทอื่นกล่องหนึ่ง สามสี่ร้อยมาแพงๆเบอร์วังอลังการเนี่ยสินะแล้วเขามาค้าขายบ่ได้ซื้อมาสุดท้ายมากินเอง ไปปิดรหัสจากบริษัทเข้ามาแล้วมานั่งกินเอง แล้วสุดท้ายมาแล้วมานั่งถ่อว่าเสียเงินไปละหลักหมื่นบาท แต่ว่าได้แต่รหัสมากับตำแหน่ง และสุดท้ายมาได้มาสุดท้ายตัวเองเลิกสับฮะนะเอาไปมาเขากลายเป็นเพียงแต่ลูกค้าของบริษัทเขาแค่นี้เองเขาบ่ได้เป็นนักธุรกิจเลย เออบ่อย่างสูงสุดก็ไปไล่ล่าผู้คนมาส่วนมาส่วนมามาแล้วก็เขาคุ้มครองบ่ได้กลายเป็นหาเงินให้เขา หาเงินให้แม่ทีมหาเงินใน upline เออเฮาบ่ได้แบบไปหาเงินให้เจ้าของร่ำรวยสับเห็นบ่อันนี้คือเป็นสิ่งที่ยุ่งยากเนาะ